เพิ่มอีกราย GMMTV ร่อนจดหมายนักแสดงในสังกัดติดโควิด -19 คนบันเทิงติดโควิด -19 กันรัวๆเลยละค่ะ ช่วงนี้ เพราะว่าล่าสุด GMM Grammy ได้แจ้งข่าวว่าเจนนี่ปาหนัน นักแสดงในสังกัดพบเชื้อโควิด -19 โดยแถลงการดังกล่าวนั้นระบุว่า GMMTV ขอแจ้งให้ทราบว่าเจนนี่ปาหนัน วัชรสุขชุม นักแสดงในสังกัด GMMTV ได้เข้ารับการตรวจ RT PCR หาเชื้อโควิด -19 ที่โรงพยาบาลในวันนี้ วันที่ 15 มกราคม 2565 เวลา 14 นาฬิกา และในเวลา 17 นาฬิกา ทางโรงพยาบาลได้แจ้งผลตรวจว่าพบเชื้อโควิด -19 ซึ่งในขณะนี้เจนนี่มีอาการครั่นเนื้อครั่นตัว โดยระหว่างนี้ได้กักตัวอยู่ที่พัก เพื่อรอเข้ารับการรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลตามมาตรการที่ถูกต้องต่อไป ทางนี้เจนนี่และบริษัทได้ทยอยแจ้งให้ผู้ที่เกี่ยวข้องและใกล้ชิดในช่วงเวลาที่มีความเสี่ยงที่ผ่านมา ให้ทุกคนเฝ้าระวัง เพื่อสังเกตอาการของตัวเองแล้ว โดยงานทั้งหมดของเจนนี่จะถูกเลื่อนออกไป จนกว่าจะรักษาหายดี GMMTV ขอขอบคุณทุกกำลังใจและความห่วงใยจากทุกคน ทางเราก็ขอให้เจนนี่ปาหนันหายไวๆนะคะ